เชฟบอกว่าต้องทำการล้างโซดาก่อน ดับคาวดับคาว โอ้
บักพริกบักพริก
บักพริก
เผ็ดน้อย กินเผ็ดไหมเนี่ย
ได้เผ็ดไปเลย
เผ็ดน้อย
เผ็ดตึง
อีกหน่อย อีกนิดนึง
โอ้โหอันนี้เผ็ดจัดนะครับ ครับ แล้วก็
บักนาวบักนาว
บักนาว ตามด้วยบักนาวครับ อันนี้เม็ดไม่ต้องเอาออกเลยนะ
ไม่ต้อง
โอเค สองคนผัวเมียช่วยกันครับ โอ้โห
ใส่เยอะอร่อยเยอะ
ไม่สงสัยเลยครับ คุณย่ายังบอกว่าน่ากินอ่ะ คุณย่าบอกชิมหน่อย
<laughs> ชิมก่อน
อาร์ตเอาไหม
ใช้ได้ใช้ได้
อร่อยนะครับ มาดูพระเอกเบอร์ใหม่ของเรานะครับ รุ่น2งานะครับผม2งา2งาเข้า2ทางแต่ตอนนี้ยังเสร็จเฟือกแค่ ข้างเดียวอยู่นะครับ ยังทำเฟือกอีกด้านหนึ่งไม่ทัน เรามายกกันนะครับ พระเอกของเราเบอร์ใหม่ เฮ้ย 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 มันดีนะเนี่ย รุ่น2งามันดีนะเนี่ย โหเข้าเยอะเลยครับ แต่เป็นกุ้งขาวล้วนๆเลยนะ สงสัยกุ้งนานี่จะ หมดละ โอ้ โห นี่ครับ กล้องมันทะลุไม่ได้เหมือนรุ่นนั้นแล้ว นี่ช่อง นี่กุ้งขาวล้วนเลยครับ เดี๋ยวทำการเทครับ นี่ครับมันมีค้างๆอยู่ข้างนอกด้วยที่มันเข้าไม่สนิท นี่ครับตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่นะครับเนี่ยกุ้งขาว ทำการเทก่อนครับ แต่ตอนเท รูเทอยู่ข้างบนนี่ครับ เราต้องกลับมาใหม่ ให้กุ้งมาลงทางนี้ นี่ครับ ให้กุ้งมาไหลลงทางนี้นะ นี่ขนาดเพิ่งใส่เฟือกแค่ข้างเดียวนะครับ เนี่ยมันมีสองงาฝั่งนี้งาหนึ่งฝั่งนี้งาหนึ่ง สรุปแล้ว แบบสองงาดีครับ เดี๋ยวต้องไปบอกพ่อ ถ้าทำเป็นสองงาเลยครับ เจ๋งเลยอย่างนี้ แต่มีข้อเสียคือหนักไปหน่อยครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยว มาเทใส่นะครับ แล้วเดี๋ยวไป เลือกดูที่บ้านเลยนะครับ ว่าได้มากน้อยแค่ไหน ไปดูนะครับ นี่ครับ กลับมาถึงบ้านแล้ว แล้วก็ มาเทฟางๆนะครับ เดี๋ยวแม่กับพ่อทำการคัดเลือกกัน เนี่ยครับกุ้งขาวที่ได้ครับ ที่นามันก็จะเป็น เนี่ยครับไซส์ใหญ่ๆนะ นี่มันเป็นกุ้งขาวธรรมชาตินะครับ ไม่มีการซื้อมาปล่อยหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่ามันจะวิ่งเข้ามาจากทะเลโดยตรงนะครับ พอว่ามันเข้ามาแล้วเราไม่ได้เปิดออกมัน ก็จะอยู่จนโต มันมีแค่กุ้งกุลาดำครับ ที่เราซื้อพันธุ์มาปล่อย อันนี้ก็เป็นปูม้าครับปูม้าเข้าตรงมาจากทะเลเหมือนกัน
เนื่องจากได้กุ้งมาเยอะครับ เลยรู้สึกอยากกินกุ้งพร่าขึ้นมา
ไม่ใช่ปูม้า 4-5 ตัว
เดี๋ยวคงต้องออกไปหา
ปู
เชฟมือดีสักคนครับเพื่อทำกุ้งพร่าให้กิน
ดำหนึ่งตัวนะครับ
เดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมจะไปได้เชฟมือดีที่ไหนมาทำให้กินครับผม
จำไม่ได้ ให้เราไปก่อน นี่ครับ เนื่องจากเรา มีวัตถุดิบครับเป็นกุ้ง แต่ว่าเราทำอาหารไม่เป็นนะครับ เลยต้องมาหาเชฟหัวลื่นครับ ไอเชฟหัวลื่นทำให้กิน นี่ครับ กุ้งที่ได้มาจากบ้าน เดี๋ยวเราทำการแกะก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะกลายเป็นเมนูอะไรนะครับ อยากให้เชฟเขาทำให้กิน ครับ นี่ เชฟบอกว่าต้องทำการล้างโซดาก่อน ดับคาวดับคาว
อ่ะไม่มีช้อน
ดับคาว เอาละ อย่าไปพร้อมอย่าไปพร้อมขาดช้อนครับ
ถ่ายอันนี้เดี๋ยวดิ
ขั้นต่อไปทำอะไรเนี่ย
ถ่ายหม้อนี่พร้อมต้องถ่ายผม
อะไรข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
อ๋อใส่ข้าวคั่ว ครับ เชฟบอกมีประกอบไปด้วยข้าวคั่วพริกป่น อันนี้ก็ มะนาว กับ อะไรผักชีใบเลื่อย
อืม
ผักชีใบเลื่อยครับ
หอมแดง
หอมแดง
หอมแขก
ทำไมไม่คุ้นเลยวะ <laughs> เราเรียกอย่างนี้จริงๆเหรอ
เออ นี่แหละ มันคล้ายกันลาบกุ้งกับไปกุ้งผ้าเหมือนกัน
<laughs> นี่ครับ
แม่ชูรสมาหน่อยชูรส เอามา2 ใบ 3 ใบก่อนก็ได้ น้ำปลาด้วย น้ำปลาด้วยลืม
ข้าวคั่ว
บักพริกบักพริก
บักพริก
เผ็ดน้อย กินเผ็ดไหมเนี่ย
ได้เผ็ดไปเลย
เผ็ดน้อย
เผ็ดตึง
อีกน้อย อีกนิดนึง
โอ้โหอันนี้เผ็ดจัดเลยเนี่ย
เฮ้ยของนี้มั่ง
คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แล้วก็
บักนาวบักนาว
บักนาว ตามด้วยบักนาวครับ อันนี้เม็ดไม่ต้องเอาออกเลยนะ
เอ้ยไม่ต้อง
โอ้โห ดิบมาก
เอาน้ำปลากับชูรสมาให้หน่อยแม่
เดี๋ยวถ้าใครเจอเม็ดก็เคลียร์เอาเองครับ แบบ ลูกทุ่งลูกทุ่ง
เดี๋ยวชิบหายไว้วอดเกลี้ยงอ่ะ
ได้กลิ่นแล้วหอมแล้วหอมแล้ว อันนี้มันไม่เหมือนผ้ากุ้ง อันนั้นลาบกุ้ง
แล้ว กำลังถ่ายทำอยู่แล้ว
นี่ครับ เชฟทำเป็น บอยอยากกินผ้ากุ้งอันนี้เชฟทำลาบกุ้งแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเผ็ดขนาดไหนนะ
สองคนผัวเมียช่วยกันครับ โอ้โห
โอ้โห
ใส่เยอะอร่อยเยอะ
ไม่สงสัยเลยครับ
หัวร่วงหมด
จัดจ้าน โอ้ย
แดกได้ไหมเนี่ยเหี้ยแดงชาตินี้
นะครับ พร้อมเสิร์ฟนี่ เป็นเมนูลาบกุ้ง
ผ้ากุ้ง
ผ้ากุ้งนะ
แต่
ยังตกลงยังยืนยันว่าเป็นผ้าใช่ไหม
ทำเหมือนลาบ
เอามันไม่ติดอ่ะ
ครับเอามันจอมันดับ ขนาดเมียมันยังสงสัยอ่ะ ใช่ไหม เอาเลย
เอาแม่ไปเก็บไปแม่
ผ้ากุ้ง นี่ครับเสร็จแล้ว เมนู ผ้ากุ้ง
เฮ้ย
ผ้าลาบ
ยังไม่ได้ชิมเลยแดกได้ปะเนี่ยชิมนี่
กุ้ง อ่ะชิม
ชิมก่อนจะได้รู้ว่ามันนั่นได้เปล่าว่ามัน
ขอเองเลย
เอาลองดู
ชูรส
แม่ลองมากินเนี่ย ลอง
อ่ะหนู
ไปเร็วๆมา
ได้ไหม
ได้ค่ะ
นี
ได้ไหม
อร่อยอ่ร่อย
เมียเชฟบอกอร่อยละ
อร่อยอร่อย
เอามั่งเอามั่ง
แม่นี่ไม่เก็บเลย
อืมอืม อร่อยอ่ะ อืม
ลาบ เหมือนลาบ
เออก็ลาบแหละ
เดี๋ยวจำวิชาไว้อย่าไปทำกินเองที่นามั่ง ทำไม่เป็น
ว่านี่เก็บนะ
ไว้เรามาหาเชฟ
เอานั่งฝั่งไหนพี่อ่ะ
นี่ครับก็เสร็จเรียบร้อยไป กับข้าวกับแก้ม เย็นนี้นะครับ จบแล้ว เดี๋ยวขอ
แม่ลองมา
ทำภารกิจก่อน ไปแล้วครับขอบคุณครับ
อ่ะ ลองดูเร็ว
นี่ครับ คุณย่ายังบอกว่าน่ากินนะ คุณย่าบอกชิมหน่อย
<laughs> ชิมก่อน
อ่ะเอาไหมอ่ะเอาไหม
อืม
อาร์ตเอาไหม
ใช้ได้ใช้ได้
<laughs> อร่อยนะครับ ว่ารสชาติดี
ใช้ได้อืม เดี๋ยวถ้ามันไม่นั่นก็เอาอันนั้นใส่
อ๋อ
น้ำจิ้มเขียวอ่ะลวดลาดไปหน่อย
อืมครับ
เห็นก็เขาชอบ
ไหนโยกหัวหน่อย
อาร์ตมานี่อาร์ตหันหน้ามานี่เร็ว เร็วเร็วเร็วเต้นดิเต้นดิ
นี่ นี่อาร์คมีมังคุดกินด้วย
มานี่กินข้าวเหรอปะ กินข้าวเนาะ ไอ้ข้าวอักอยู่ไหนวะ ข้าวอักอยู่ไหนวะ ข้าวอักเหรอ
ไหนเออ
เต้นนะลูกเรา